โอ้บ่วงคือยังคือเก่าหัวนะได้ใส่จักหลังแล้วนี่
บ่ไม่ได้ใส่จากหลังแล้วพามาหม่องไหนเนาะไม่เห็นหนู
โอ้ ย โอ
ทางห้นูก็ไม่เห็น
ย
ก็ไม่ได้ใส่แล้วเนาะ
ได้ใส่แค่40หลังเนี่ยนี่มื้อนี้ก็ได้ พาข้าวอย่างเอาข้าวมากินน้ำบ่อยู่นี่
เอามาใส่ครัวหนู
ว่าไป
เอาอีหลี
สูตรใดอีกเนาะบัดนี้
ถ่าเบิ้งถ่าเบิ้ง
โอ้เห็นมันได้หนูก็ด้วยนะบ่วงก็บ่ได้ใส่ได้ใส่บ่วงแค่40หลังก่อน มื้อแลงจังว่ากัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมครัวปลาแดกคืนนี้กับพาพี่น้องมาหาห่างบ่วงนอนคืนกินข้าวทงอยู่ทางอาจสามารถอีกคือเก่าแหละครับพี่น้องพี่ผู้อยากมา เตรียมสิบ่พามากับบ่ได้ครับพี่น้องเตรียมบ่วงเตรียมท่าไว้เรียบร้อยแต่หัวปีพุ่น มาฮอด บ่ใส่ฮอดบ่วงครับพี่น้องหาทางหนูบ่พ้อผมซั่น
เอาเตรียมบ่วงไว้ให้แล้ว
รอบนี้ก็ได้ใส่บ่วงแค่40หลังอีกคือเก่าแหละครับพี่น้อง ช่วงนี้หาทางหนูบ่ค่อยพอ พุ่นละต้องรอให้ เขาขึ้นเล่าเบิดแล้วพุ่นละเขาเกี่ยวเบิดพุ่นละจังสิเห็นทางหนูครับพี่น้องหนูมันจังสิเห็นทาง เอ้า โมหมานก็บ่เป็นหยังคือเก่านะครับพี่น้องต่างมากินข้าวทงในบ้านผมเพิ่นอยากมากินข้าวทงตัวเตรียมอีหยังมาบ่นี่เตรียมมะพร้าวมาพร้อมมื้อซั่นครับพี่น้อง สิมาเฮ็ด <laughs> เมนูอีหยังบ่นี่ <laughs> แผนการผมขึ้นนี่ก็ว่าสิเลาะเบิ่งบ่วงจักรอบจักใดล่ะครับพี่น้องพอได้เห็นหนูเห็นหางไปเฮ็ดหยังกินเนาะ <laughs> จักสิเห็นหางบ่ล่ะ
มะพร้าวจะได้เฉาะหรือเปล่า
นะ จักลาสิเพียพ่อใหญ่กับพานโนนหมานคือเก่าล่ะ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไป รุ่นเบิ่งบ่วงน้ำกันดีกว่าว่าผมก็ไม่บ้านขึ้นนี่สิเห็นหางน้ำเขาเจ้าบ่ บ่วง40หลังก็สิยาม บึดเดียวเท่านั้นล่ะครับพี่น้อง จุดละ10กว่าหลัง10กว่าหลัง3จุด นี่ หลังนั้นครับพี่น้อง หลังนั้นบ่วงล้มไปแล้ว หลังผุนยังคือเก่า รุ่นขึ้นนิ่งอะ ล้มแต่ว่าขึ้นนิ่ง เดี๋ยวนะล้มขึ้นนิ่งโอ้ย ปะกูจุดใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ยเห็นบ่เห็นบ่นะ ดำคือเลยอยู่ครับพี่น้องข้างในพุ่นโอ้ยเดี๋ยวมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วเดี๋ยวขอจัดการดูเด้อ เห็นว่า หางใหญ่ๆครับพี่น้องโอ้รอบนี้40หลังนี่ถือว่าคุ้มแล้วครับพี่น้องเห็นหางนี่เข้าไป
โคตรบักโคตรเลยอ่ะ
เนาะ โอ้มาแล้วมาแล้วครับพี่น้องบ่ผิดหวังเมนูหยังก็ ไอ้
คั่วหนูใส่น้ำมะพร้าว
คั่วหนูใส่น้ำเขา
มะพร้าวค่อยได้ชอแล้ว
บอกป้าเพิ่นได้ทำงานแล้วไปลุยกันต่อครับพี่น้อง เหลือบ่วงอยู่20กว่าหลังนี่แหละครับพี่น้องตอนนี้ อยู่จุ่มนี่จุ่มเดียวเลยผมยุ้มใส่ คันแท้ขั้นนี้เลย20หลัง โอ้ เดี๋ยวไปเห็น บ่วงตั้งอยู่ซื่อลือซื่อลือคือเก่าบ่วงบ่ติ่งเลยครับพี่น้อง หลังนี่คือจังบ่เห็นบ่วงบ่เห็นอยู่ตอนเจ้าของ มึงนะพี่น้องบ่วงบ่ติ่งจักหลังเลย แม่พี่ พี่ ซื่อลือซื่อลืออยู่บ้านนี้ นี่ บ่พลาดบ่หยังเลย อุ้ย คือเก่า คือเก่า บ่วงบ่ขยับ บ่วงบ่ขยับเลยครับพี่น้อง นี่ เบิ่งหูหนูครับพี่น้องนี่ ยังเป็นแปลนอยู่ หนูบ่ออกคือจังใดก็บ่รู้เด้อครับพี่น้อง นิ่ง ทางงามๆอยู่ครับพี่น้องตรงนี้ บ่มีหยังเลยบ่
ไม่มีเลยไม่ขยับด้วย
วายบ่วงบ่ขยับบ่วงบ่ติ่งเลย
อืม
หยุมใส่แจนี่พร้อมแล้วครับพี่น้อง20หลัง เฮ้ย
แค่เท่านี้เหรอ
ได้
หมดแล้ว
20 หลัง เห็นหางเดียวโครูแล้วครับพี่น้อง บ่วง40หลัง เดี๋ยว ผมว่า ยางลองกลับลงไปทางเก่าดีกว่าครับพี่น้องเพียมัน <laughs> เพียผูกอีกตัวจักใดเนาะกี่ไร่พ้นเนาะ ไปครับพี่น้อง รอบยามกลับนี่สิบ่หมานให้จักตัวจักใดเนี่ยบ่ สิ เห็นหางเดียวโคโลอีหลีบ่ หางเดียวก็ หางใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้อง บ่วง ติงเลยฟังนี่ก็สิถือกยากแน่น้อยแหละครับพี่น้องเพราะว่าเขาเพิ่นบ่ได้เกี่ยวออก หนูมันก็แล่นอยู่กลางไหนาหุ่นละ อันนี้ผมใส่อยู่ข้างๆไหนา นิ่งเลยบ่วง เฮ้ย หลังนั่นบ่วงมีลมครับพี่น้องนั่นเฮ้ยติงติงยุ่ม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  แม่นบ่แม่นบ่ โอ้ยบักใส่จุ้มจิ้มอุ้ยบ่จุ้มจิ้มปานใดครับพี่น้องเท่าๆนี่ล่ะเท่าๆนี่ล่ะเอาเดี๋ยวค่อยจัดการมันครับพี่น้อง บ่ขี้ไล่เด้อ หางสองหางสองก็บ่ขี้ไล่เด้อ โอ้โห ว่าสิเห็นหางเดียวบ่แม่นตัวนี้ มาแล้วครับพี่น้องหางสอง
ไม่อายละเด้อ
ดี บ่อายแล้วบ่ ดีใจแห้งมันแล่นใส่เลย โอ้ถือว่าสุดยอดอยู่ครับพี่น้องบ่วง40หลังเห็นสองหางนี่ผมก็ว่ามันหมานคักแล้วล่ะ กินข้าวแซ่บ กินข้าวแซ่บแล้วครับพี่น้อง เหลืออีก จุ่มนี่ก็เบิดแล้วครับพี่น้องบ่วง
ไม่ต้องยามแล้วมั้ง
เฮ้ยบ่ต้องยาวเลยบ่
มายามเช้าเลยปะ
เอาไว้ยามเช้าย่านบ่เห็นหยังมันบ่ยามเช้า เราเช้าเอายามให้มันเบิดก่อน แล้วก็ยามแล้ว ตั้งซื่อลือ ซื่อลือบ่มีหยังพาน คือสิเห็นสองหางซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง
อุ้ยมาแล้วได้กินแล้ว
ถือว่า มาแล้วบ่ 40หลังเห็นทั้งสองหางเนาะ
สมหวังแล้ว
ได้เฮ็ดเมนูที่แม่บ้านผมตั้งใจไว้แล้วครับพี่น้องไปเดี๋ยวไปเบิ่งพ่อใหญ่กับพานนนท์ก่อนว่าหมานบ่ เป็นไงใหญ่หมานบ่
นั่นแล้ว
ฮะ
ผมอะไร
อุ้ย
โอ้ยยังนี่ โอ้ย
อุ้ยเต็มถุงเลยอ่ะ
โอ้ยพ่อใหญ่แล้วหมานเด้อครับพี่น้องมื้อนี้
อูได้นับป้ากี่ตัว
จักหางละใหญ่นี่ จักหาง
7 ตัวเลย
7 หางว่าซั่นครับพี่น้อง
ว้า ว
พานนท์ผมมาแล้วครับพี่น้องเป็นไงนนท์
ไม่มีอะไรเลย
อ้า
อีหยังคือถุงเปล่าโอ้เป็นไปได้จังได
ว
บ่ติงคิงเลย
ใส่เบิ่งถุงเนี่ยบ่มีหยังเลยบ่
ขอ
โอ้ถุงเปล่า
คนหมานพ่อเลย
เบิ่ งเด้อผู้มานผู้เด้อเห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่นเห็นบ่ เจ้าว่าให้แต่เล่าหลาย รอบนี้เล่าหมานเด้อ
เคารพพ่อเลย
บ่เป็นก้าวเลยรอบนี้
โอ้ยใหญ่เล่าหมานขนาดเด้อครับพี่น้องรอบนี้เบิ่งแนวพี่
มีแต่ตัวใหญ่เด้อนี่
มีแต่ตัวใหญ่ๆเอาจัดเมนูเจ้าของเลยเด้อ
อุ้ยคัดไซส์ด้วยอ่ะ เออ
จัดฉันจัดสรร เดี๋ยวถ้าเบิ่งคั่วหนูหยังก่อคั่วหนูน้ำมะพร้าว
ขนมมะพร้าว
เบิ่งคั่วหนูน้ำมะพร้าวแม่บ้านผมครับพี่น้องว่าสิเป็นสีส้มจังไดเด้อ
ว่ามันไปหลงที่ไป
<laughs> โอ้ได้เลือกแล้วว่ะ
เห็นเลยแล้ว
ได้เลือก
มีน้ำด้วยแบบว่า
ได้เลือกผ้าบักพร้าวแล้วครับพี่น้องบาดนี้ เพิ่นสิแผนการเพิ่นก็คือเพิ่นสิคั่วหนูแห้งๆบาดนี้แห้งๆแล้วเพิ่นก็สิเอาน้ำมะพร้าวลงว่าซั่นครับพี่น้อง <laughs> แผนการเพิ่นไปได้สูตรมาได้ไสบุนี่ <laughs> บักพร้าวกับบักพร้าวแก่พร้อมเด้อ นี่ได้เบิดบ่บักพร้าวแก่บักพร้าวอ่อน
ได้หมด
ขอกินแหน่
เอาเลย
ญาติกันกินโอ้ได้อยู่บ่ได้แก่ดอก
โอ้โหโอ้น้ำเต็มอยู่
พอดี พอดีหอมๆมะพร้าว
มันใส่แค่เท่าพอท่วมหนูก็พอ
เอายังแห้งคักแล้วป่ะนี่
เอาเลย
ได้เลิกแล้วครับพี่น้อง
เอาลงเลยบ่
เอาเล
จัดไป
ย
ได้เลิกเทน้ำมะพร้าวโอ
หมดพอ้ดี
ยอุ้ย
ว้ายหมดพอดีเลยว่ะ คิดว่ามันสิ
หมดพอดี
โอ้น้ำมันสิร่วงโพดบ่
หลาย
บ่หลวงแล้วนั่น
น้ำมันหวานปะ
แซ่บ
เนื้อหวานไหม
บ่ได้ซิมแล้ว <laughs> แต่ว่าไอ้นวลมันนี่แซ่บคักเลย
บ่ได้ซิมแล้ว
<laughs> มันจ่อยๆเลย
กินได้มีข้าวไหม
หวานอยู่ หวานอยู่
หวานอยู่บ่
อืม
บ่รู้ว่ารสชาติสิเป็นจั่งใดเด้อครับพี่น้องบาดนี้ ตามด้วยพี่ ผักมื้อนี้จัดผักมาเต็มพิกัดแล้วครับพี่น้อง <laughs> หอม แล้วก็ผักอีตูไอ้กะเพราคือเก่าแม่นบ่ใบบักกูด จวดลงไปเฮ้
อุ้ยพอเวลาหม้ออะ
ย เต็มหม้ออันยัดอีกคือเก่าล่ะสูตร
ผักแบบ เต็มสตรีนเลย
ผักสลัด
นี่กะเพรา
หม้ออื่นก็บ่ได้ต้องเป็นหม้อนี้เท่านั้นมันจั่งแซ่บ
มาเนี่ย
เนอะจั่งใดล่ะ
ข้าว
<laughs> กินบักพร้าวบาดนี้ครับพี่น้อง <laughs> เอาไว้กินกับข้าวเป็นหยังนี่บักพร้าวนี่เฮ้ยเบิ่งนวลบักพร้าวครับพี่น้อง
ไม่
ได้การมื้อนี้ โอ้มันดีขนาด <laughs> แซ่บครับพี่น้อง กินอยู่ทงอยู่ไทยยังก็แซ่บเนาะ <laughs> เอาถ่าบาดนี้ครับพี่น้องถ่าผักยุบก็แม่นใส่ได้ ผักยุบเลยครับพี่น้องปลานี่เนี่ยโอ้ย ผักอีตู ยั่วลงไปอีกเที่ยหนึ่ง บ่คัก ใส่ตอนสุก กะสิหอมๆแหน่จักหน่อยนี่ บ่ต้องถ่ายผักยุบแล้วยกเลยแล้วครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวเอาลงจักหน่อยก่อนเดี๋ยวผู้เฒ่าสิว่าให้ ผักยุบจักหน่อยแหน่ นี่มันจั่งสิหอมๆเด้อบาดนี้เอาเด้อบาดนี้
มาเลยมาเลย
จักสิเป็นจั่งใดล่ะ
มาเลยมาเลย
<laughs> ที่ อ่อมเอ้ยคั่วหนูน้ำมะพร้าวเพิ่น นี่ คักแน่อยู่จวกเลยเด้
เอาเลย
อู้ยฮ่า อู
อุ้ยตูด
้ย
ระวัง
หม้อ
นั่นๆว่าแล้วว่าแล้ว
ระวังมือเอา
ว่าแล้วมันสิ เด้งใส่เพิ่นว่ะ ควันหุยๆ เอ้า เอาละปานนั้นเบิด
ก็แบบตีตัวแล้ว
เฮ้ยครับพี่น้อง เฮ้ย คั่วหนูน้ำมะพร้าวเอาให้นุ่น ลอง ชิมเบิ่งรสชาติแหน่เป็นจั่งใดเอาไง
ชิมดูก่อนครับ
ลองมึงกันนะ
ฝีมือเราวะฝีมือหนูเราวะ
เป็นจั่งใดน้ำมะพร้าวเข้ากันดีบ่
<laughs>
เข้าท่าไว้เลย
เข้าท่าอยู่แม่นบ่
ได้
เยี่ยมอยู่แม่นบ่ ในการ
ในการอยู่
สูตร คั่วหนูน้ำมะพร้าวแล้วครับพี่น้อง ผมยังไม่ได้ซิมอยู่ขอซิมมึงก่อนเนี่ย
รสชาติบ่เปลี่ยนดอก
เอาไปเถอะ หอน รสชาติบ่เปลี่ยนบ่ไง เป็นแบบว่า มันอยากออกหวานๆจักหน่อยครับพี่น้องหวานๆน้ำหอม ได้คือกันได้การอยู่ มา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 ครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อบัดนี้ คั่วหนู
หอมมันมันมะพร้าวจักหน่อยหนึ่ง
หอมมากของเขาเนาะ
อืม
คั่วหนูไอ้น้ำมะพร้าวพี่น้องถือว่าเด็ดอยู่เด็ดอยู่ ลองมึงเด้อลองมึงเด้ออะไรบ่เคยลอง ของมันต้องลอง
แซ่บเด้
ใช่เบิดเป็น ใช่ละลูกโดดเดียว ใช่หลายลูกอยู่
ใส่เป็น10
นั่น
เอาสิตับมาเอาผู้เดียวโลดตับเพิ่น
มึง ใช่ป่ะ เรียนหมด
ถึงมา เผ็ดๆก็บ่ได้เล็กน้อยกินน้ำบ่ได้
นั่น คอยว่า จะกินมาฮูฮาฮูฮาใช่ไหม เรื่องไว้ถึงไว้หนึ่ง
จำแก้วกินกับเอาก็ได้
รสเผ็ดอะไรเด้
น้ำเด้อแซ่บปานนี้ น้ำแซ่บกว่าหนู น้ำแซ่บกว่าตอน ถอยกันเบิดเลยครับพี่น้อง รอบนี้ น้ำแซ่บกว่าตอนเด้อพวกเนี้ยพี่น้ำเพียนเลยอันนี้เก็บไว้กินมื้ออื่นเช้าต่อ ถือว่าสุดยอดอยู่ครับพี่น้องเมนูนี่ไอ้คั่วหนูใส่น้ำมะพร้าว พานผมก็กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วคือสิบ่ไปอีกดอกคือผมก็ไปบ้านก็คือกันครับพี่น้องก็สิกางเต็นท์นอนกันเลยล่ะมื้อเช้าพุ่นล่ะจังว่ากันใหม่ไปครับพี่น้อง เอาเลยดิ
เออ
ตอนนี้เวลา7 โมงเช้าครับพี่น้อง ตื่นสวยกันเสร็จแล้วครับพี่น้อง อากาศมันเป็นเย็นๆเช้านี่ก็เลยออกสวยแหน่จักหน่อย ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้น บ่วงรอบเช้านำกันว่าสิเห็นหูเห็นหางบ่เช้านี่ ได้เห็นจักหูจักหางก็ดีใจแล้วครับพี่น้องเช้านี่เพราะว่าเมื่อคืนนี่ บ่มานปานใดบ่วงบ่ค่อย ตีงปานใด รอบเช้านี่ ย่านบ่เห็นอีหยังพุ่นละหลายกว่า บอกว่าได้ขาดคำครับพี่น้อง บ่วงล่มไปแล้วบ่วงล่มไปแล้ว สองหลังเลยเด้อครับพี่น้องผมใส่ไป หิมกันแท้นี่สองหลังนี่ อันนี้นั่นเด้ อู้จูดกูดแล้วครับพี่น้อง เป็นใส่จุ่มจิ้มในบ้านผม <laughs> ใส่เจ้าของแล้วนี่เอาจัดการเห็นนะเด้อเดี๋ยวรุ่นหลังนี้ก่อนรุ่นหลังนี้ก่อน หลังนี้เด้หลังนี้เด้ อู้กูดจูดด้วยกันครับพี่น้อง เป็นใส่จุ่มจิ้มใส่เดียวกันเลยใส่บักขี้ดื้อ <laughs> เบิ่งหลังนี้เห็นน้ำนี่เด้อ
เออ
หลังพุ่นกะล่มครับพี่น้องนี่ หลังอยู่แจนี่อันนี้ใส่ไอ้ความคันเลยเห็นบ่วงแล้วครับพี่น้องเห็นบ่วงแล้ว อู้ยกูจุดครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวสีเทาๆครับพี่น้องใกล้อยู่ใกล้อยู่อุ้ยมันหลังซ้อนโอ้ยมันสามหลังซ้อนเลยครับพี่น้องเอาเดี๋ยวผมขอจัดการนู้นครับพี่น้อง
แล้วใครจะตีล่ะ
เอามาดิ
โอ้ย
เอาลง
อุ้ยมันดันอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามทางมันตามทางมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะเอาละนะหนึ่งสอง
ตักอยู่ ไอ้
หาเสียง
โพนิดถึกหนูใหญ่เด้อครับพี่น้องคืนนี้เดี๋ยวมาเบิ่งรอบเช้าว่าสิมีหยังบ่ คือมีตัวเดียวแล้วก็ เบิดตัวบ่ครับพี่น้อง บ่วงผมอยู่ไสน้อบาดนี้ <laughs> พี่เว้ยร้อนเจ้าของโอ้ย คิดว่าสิมี บักเอฟเอฟมาถืออีกจักบาทซั่นดอก บ่วงฮอดแต่บ่ผ่านครับพี่น้องรอบเช้า ยัน มีตัวเดียวนั่นล่ะคือ โมเมนต์โมเมนต์โมเมนต์หญ้าติงยุบๆครับพี่น้อง รุ่นมันบักเอฟบ่ บักเอฟบ่บักเอฟบ่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวไข่อยู่ครับพี่น้องบ่แม่นบักเอฟแต่ว่าก็ตัวเท่าๆนี่ล่ะเอาเดี๋ยวขอจัดการครับพี่น้อง
อุ้ยมีตัวด้วยเหรอ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ใส่เท้านี่ละ ใครอยู่ใครอยู่
เฮ้ยหมานกันเมื่อวานเลย
ก็งามอยู่ ไม้กูลองขึ้นเนาะ
เออ
แสดงว่าหนูมันออกดึก งาม เหลือ20หลังสุดท้ายครับพี่น้อง บ่วงผมจุ่มใส่ แจนี่แหละครับพี่น้องใส่กระแทกขั้นนี่ล่ะ แต่ว่า บ่สมจุ่มบ่วงใส่ บ่มีหยังครับพี่น้อง บ่วงหัวแต่บ่ผ่าน แต่เงือดอยู่เด้ผมว่า เด้อ บ่วงผมอยู่ใส่ล่ะหลังนี่เอ้า บ่วงคือบ่มีบาดนี่ โอ้นี่โอ้หลอนเจ้าของ ยังบ่วงบ่ติ่งเลยครับพี่น้องนี่ มิดซีรี เป็นจังซี่โลดตัวหม่องจุ่มใส่นี่ หม่องความหวังนี่ นี่ ทางมันก็ไม่กระดอเนาะพี่ หูก็ยังเข้าออกไม่ๆอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าโตเพิ่นไปจังใด บุญฮอดแต่บ่ผ่านเลย ฟังคุณแม่บ้านผมเก็บอยู่ครับพี่น้องบ่มีหยังคือกัน นี่ อู้ยเบิ่งเนี่ยครับพี่น้องทาง พุ่นน่ะยังเห็นห้อยตีนใหม่ๆอยู่ เบิ่งครับพี่น้องหูเพิ่น เป็นแป้นงามๆอยู่พี่ เนี่ยพี่ แต่ว่าโตคือบ่อยู่ ไปจังได๋หนูเก่งบ่ โอ้ย เล่นบักบ่ติงจักหลังเลยนะ บ่ผ่านพร้อม จังได๋
นี่เอาไปใส่ครั้งหน้าได้เลยไม่ต้องลุ้นว่างแล้ว
บ่มีหยังเลยบ่
เออ
โอ้ยตายผมละว่าแม่นหม่องนี้สิเป้งจักโตจักใดแน่ ก็บ่เป้ง20หลัง บ่เห็นจักหางครับพี่น้อง เบิดแล้วครับพี่น้องบ่วงก็ได้40หลังโอ้40หลังนี่เห็นอยู่
6 ตัวรวมเมื่อคืนด้วย
6หางรอบเช้าเห็นอยู่4หางครับพี่น้องโอ้ถือว่าหมานคักแล้วล่ะเนาะ
4 ใช่ อู้มาแล้วแหละ
40หลังเห็นหนูอยู่6หางรวมเมื่อคืนนี่ครับพี่น้องโอ้ ถือว่าหมานคักแล้วล่ะถึงสิโต รอบเช้านี่ถึงสิบ่เห็นบักหางใหญ่ๆกะ บ่เป็นหยังครับพี่น้องได้กินข้าวทุ่ง โอ้ เก็บบ่วงมาเบิดบ่โอ้หลุดมือ
อืม แล้วก็มาว่าเราทำหาย
เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานพ่อใหญ่กับพานนท์กันครับพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นหมานในรอบเมื่อคืนรอบเช้าเพิ่นสิหมานอีกบ่ สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนล่ะครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เบิ่งมาจนจบคลิปด้วยครับผมไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ่นล่ะครับพี่น้อง จมหยังอยู่นี่ไง
ว่าจมประมาณนี่แล้ว
บ่มานบ่รอบเศร้าโอ้ยหางเดียวโคโล
อ้าวเอาตัวหมดเมื่อคืนแล้วเนาะ
<laughs> ใส่นนเด้
บัวเห็นจักหาง
บ่เห็นยักหางคือเก่า
ไอ้นนท์เอาถุงใส่ย่าไปแล้ว
โอ้เอานี่เอานี่เอาซุ้มนี่
นี่อ่ะ
นั่น ได้หยุด สี่หางอยู่เด้อรอบเช้านี่ <laughs> เออใหญ่แล้วหมานผู้เดียวเนาะรอบนี้เนาะ <laughs> รอบหน้าจะแก้มือไหม